ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่องสตางค์มีเดียยิ่งดูยิ่งได้เงิน ข่าวดีครับล่าสุดครม.ได้มีการอนุมัตินะครับว่าจะมีการแจกเงินเยียวยาให้กับคนไทยสามกลุ่มพิเศษนี้เป็นการแจกด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีไม่มีการเว้นวันหยุดราชการเลยนะครับแล้วจะมีสามกลุ่มไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับหากคุณชอบข่าวสารการแจกเงินแบบนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพอะไรขอแค่คุณเป็นคนไทยคุณจะได้รับเงินจากโครงการต่างๆของรัฐบาลนะครับถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารนี้กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้กดติดตามช่องสตางค์มีเดียยิ่งดูยิ่งได้เงินบางทีอาจจะไม่มีเวลาอ่านหนังสือพิมพ์ไม่มีเวลาดูทีวีคุณใช้เวลาดูช่องนี้ไม่เกินห้านาทีคุณจะรู้เลยว่าจะมีใครได้เงินอะไรจากรัฐบาลรวมถึงตัวคุณด้วยนะครับและถ้าอยากได้เงินก่อนใครเคล็ดลับนะครับกดกระดิ่งด้วยการที่กดกระดิ่งประโยชน์ของคุณก็คือคุณจะรู้ข่าวก่อนใครและมีโอกาสได้เงินก่อนใครกับช่องสตางค์มีเดียยิ่งดูยิ่งได้เงินนะครับต้องขอกราบสวัสดีนะครับคุณพรชัยธีระเวชนะครับท่านเป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังนะครับต้องมีแหล่งข่าวไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าข่าวมั่วหรือเปล่าข่าวจริงหรือเปล่าแหล่งข่าวอยู่นี่ครับและไม่สามารถโกหกได้เพราะถ้าสตางค์โกหกสตางค์จะโดนฟ้องต้องเป็นเรื่องจริงเท่านั้นเพราะฉะนั้นข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะครับโดยท่านได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่ากระทรวงการคลังและก็ธนาคารกรุงไทยได้จัดทำการโอนเงินในภาคส่วนของรัฐบาลร่วมจ่ายให้กับร้านค้าพี่น้องต่างๆที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับโดยจะมีการโอนเงินไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับสำหรับยอดจ่ายเนี่ยเขาจะโอนเงินให้กับพี่น้องกลุ่มนี้นะครับสองแบบนะครับแบบแรกคือยอดจ่ายที่ประชาชนจ่ายครึ่งหนึ่งเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของร้านค้าเนี่ยจะได้รับเงินประมาณตีสองถึงหกโมงเช้าส่วนอีกหนึ่งส่วนที่ภาครัฐร่วมจ่ายอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับร้านค้าจะได้รับในวันถัดไปเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทียาวไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาหรือหนึ่งทุ่มโดยจะโอนเงินให้แบบนี้ไม่มีการเว้นวันหยุดราชการนะครับและสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่ยังไม่เคยได้รับเงินจากการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับอันนี้เป็นบริการขายสินค้านะครับไม่ใช่คุณไปใช้เงินนะในส่วนของประชาชนทั่วไปอีกอย่างหนึ่งแต่นี้ลงทะเบียนในฐานะร้านค้าเรามาดูกันนะครับว่ามีกลุ่มไหนบ้างที่จะเป็นสามกลุ่มพิเศษจะได้รับเงินไม่เว้นวันหยุดนี้นะครับสามกลุ่มแรกเนี่ยที่จะสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้หนึ่งต้องเป็นร้านอาหารนะครับสองร้านเครื่องดื่มหรือร้านค้าทั่วไปสามผู้ประกอบการรายย่อยนะครับขายของตามแผงลอยตามหาประเทศต่างๆสามกลุ่มนี้จะมีสิทธิ์ได้รับลงทะเบียนนะครับโดยมีเงื่อนไขคือไม่ได้มีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลหรือเป็นร้านสะดวกซื้อที่เป็นแฟรนไชส์ธุรกิจนะครับอันนี้ไม่ได้ถ้าคุณเป็นสามกลุ่มและไม่ได้มีเงื่อนไขที่เขาห้ามเนี่ยคุณสามารถลงทะเบียนได้นะครับโดยขั้นตอนในการเข้าร่วมโครงการนะครับของคนละครึ่งเนี่ยอย่างแรกเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับผู้ประกอบการร้านเจ้าของร้านต้องมีบัญชีกรุงไทยแบบบุคคลธรรมดาสองต้องใช้ บริการการรับเงินนะครับจากแอปพลิเคชันถุงเงินโดยออกในสาขาธนาคารกรุงไทยเฉพาะร้านที่ยังไม่เคยใช้บริการนะครับก็สามารถไปที่กรุงไทยได้ สาม เจ้าหน้าที่จากกรุงไทยเนี่ยเขาจะลงพื้นที่มาที่ร้านของท่านนะครับเพื่อมาตรวจสอบว่าข้อมูลของคุณเนี่ยติดต่อได้ไหมเป็นจริงไหมไม่แกงพนักงานไม่หลอกรัฐบาลประมาณนี้ต่อมารอผลการพิจารณาผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับรอประมาณ หนึ่งถึงสาม วันแล้วก็เขาเนี่ยก็จะอนุญาตให้คุณเนี่ยได้ใช้บริการคนละครึ่งกับลูกค้าของคุณได้ต่อมากรณีที่ร้านค้าได้รับการอนุมัติเข้าร่วมโครงการแล้วแอปถุงเงินจะแสดงปุ่มคนละครึ่งบนแอปถุงเงินนะครับให้ร้านค้าหรือเจ้าของร้านพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยกดปุ่มคนละครึ่งเพื่อยอมรับและตกลงเงื่อนไขในโครงการครับอันนี้คือขั้นตอนนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนนั้นเนี่ยต้องลงทะเบียนก่อนนะครับอย่างแรกเนี่ยสตางค์จะทิ้งเว็บไซต์ไว้ข้างล่างนะครับเว็บไซต์ที่ลงทะเบียนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าคุณคลิกไปที่ข้างล่างตอนนี้มีร้านลงทะเบียนประมาณ หกแสน กว่าล้านแล้วนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะจำกัดแค่ หกแสน ร้านเท่านั้นใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนคุณมีร้านของตัวเองเนี่ยคุณสามารถลงได้เลยเข้าไปเว็บไซต์นี้นะครับสตางค์ทิ้งไว้ข้างล่างคลิกลงได้เลยนะครับคลิกข้างล่างได้เลยให้คุณกรอกชื่อร้านของคุณก่อนว่าชื่อร้านอะไรจากนั้นให้เลือกนะครับประเภทใดประเภทหนึ่งระหว่างร้านอาหารและเครื่องดื่มหรือร้านจำหน่ายสินค้าทั่วไปเมื่อคุณเลือกประเภทร้านแล้วนะครับหรือประเภทกิจการแล้วใส่ชื่อผู้ติดต่ออาจจะเป็นชื่อคุณนะครับแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักจากนั้นนะครับก็ใส่ชื่อจังหวัดนะครับที่สามารถติดต่อได้และเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็เขตอำเภอใส่ตำบลใส่รหัสไปรษณีย์ใส่ถนนนะครับแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็อีเมลนะครับถ้าใครสมัครอีเมลไม่เป็นนะครับแนะนำให้ไปที่ธนาคารนะครับโดยเฉพาะกรุงไทยนะไปขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยสมัครให้ ในกรณีถ้าใครนะครับไม่มีบัญชีเงินของกรุงไทยเนี่ยกรุณาไปติดต่อที่สาขานะครับเขาจะเปิดบัญชีให้เพื่อรับเงินจากโครงการคนละครึ่งนั่นเองนะครับเมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วนะครับให้ติ๊กถูกตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับแล้วเขาจะเขียนไว้ว่าข้าพเจ้าได้อ่านเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการและยอมให้ข้อมูลการลงทะเบียนเพื่อสมัครร่วมโครงการคนละครึ่งเมื่อคุณอ่านเสร็จติ๊กปั๊บแล้วก็กดลงทะเบียนจากนั้นเนี่ยก็รอเจ้าหน้าที่มานะครับพอเจ้าหน้าที่มามาเช็คว่าเป็นจริงหรือไม่ภายในสามวันเขาจะมีข้อความส่งมาหาคุณว่าได้รับอนุมัตินะครับจากนั้นคุณก็เริ่มรับลูกค้าเริ่มรับเงินได้เลยอย่างที่บอกไปถ้าคุณเริ่มเปิดใช้บริการคนละครึ่งแล้วนะครับเขาจะโอนเงินให้คุณทุกวันไม่มีวันหยุดสามกลุ่มพิเศษนี้ย้ำอีกครั้งอย่างแรกคือกลุ่มร้านอาหารกลุ่มที่สองคือเครื่องดื่มร้านค้าทั่วไปและกลุ่มที่สามคือผู้ประกอบการรายย่อยนะครับขอแสดงความยินดีกับพี่น้องด้วยโครงการนี้เนี่ยน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยตามร้านค้าต่างๆนะครับก็ขอให้เฮงเฮงเฮงทั้งท้ายปีแล้วก็ต้นปีหน้านะครับหากคุณชอบข่าวการแจกเงินแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดสักข่าวเลยนะกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้กดติดตามช่องสตางค์มีเดียช่องนี้ยิ่งดูยิ่งได้เงิน รวมทุกข่าวสารการแจกเงินมาให้คุณถ้าคุณเป็นคนไทย คุณต้องดูช่องนี้นะครับ และถ้าอยากได้เงินก่อนใครกดกระดิ่งด้วย การกดกระดิ่งนี้จะทำให้คุณได้ข่าวก่อนใคร และมีโอกาสเข้าถึงเงินก่อนใครนั่นเอง เพราะฉะนั้นอยากได้เงินก่อนใครกดกระดิ่งกับช่องสตางค์มีเดียยิ่งดูยิ่งได้เงิน เจอกันข่าวแจกเงินกับข่าวหน้าครับ